สวัสดีครับ วันนี้มาเร็วหน่อยนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ก็ขอโทษที่ไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้านะครับ เพิ่นวันนี้เป็นวันเกิดลูกสาวผมเองวันที่เก้าเดือนเก้านะครับ เขาเป็นคนที่ โชคดีมากที่ได้เกิดวันที่เก้าเดือนเก้าปีศูนย์เก้านะครับ เป็น triple nine นะครับ ก็ทุกปีก็จะ นี่ฮะก็จะตรงกับวัน shopping day อย่างนี้แหละครับ แล้วก็เดี๋ยวรอเขามาเป่าเค้กนะ วันนี้ไปเรียนยิมนาสติกยังไม่กลับมานะครับ ผมก็เลยขอโอกาสจะเร็วครึ่งครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะครับ ก็เห็นว่าเป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับ แต่ว่าก็มีหลายๆท่านมาให้ความสนใจ แล้วก็มีมาสอบถามเรื่องราคาเหรียญด้วยหลายคน ผมเลยว่าเดี๋ยวรอเฉลยก่อนแล้วกันให้ ท่านที่ร่วมสนุกได้มาร่วมแสดงความคิดเห็น แล้วก็ดูข้อมูลกันว่าค้นหาข้อมูลกันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็บอกตามตรงว่าข้อมูลค้นหาค่อนข้างยากนะครับ ค้นหาค่อนข้างยากทำให้ น้อยจริงๆนะครับนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็ถือว่าต้องให้เครดิตกับคนที่ท่านที่ร่วมกิจกรรมด้วยสวัสดีครับคุณเจบีนคุณบอยคุณอุกฤษสวัสดีนะครับผมนะฮะวันนี้มาเร็วนิดนึงแล้วกันนะครับ ขอเร็วสักครึ่งชั่วโมงแต่ก็เป็นกิจกรรมสนุกๆนะครับ ท่านใดที่ไม่ได้ร่วมกิจกรรมด้วยก็มาฟังกันได้นะครับ จะได้ทราบประวัติกันบ้าง แต่บอกตรงๆว่าผมเองนะครับ วันนี้ผมยอมไม่หาข้อมูลเลยนะครับ แล้วก็ดูว่าแต่ละท่านนี่ค้นหาข้อมูลได้ยังไงแล้ว เดี๋ยวผมจะไปตามเก็บให้ทีหลังแล้วกันนะครับ ตัวผมเองก็ไม่มีข้อมูลนะ เพราะว่าเจอเหรียญอยู่ในตู้ในเก๊ะพระก็หยิบมาออกรายการเลยเห็นว่าสวยสวยงามดีนะครับผมสวัสดีครับคุณเจบีนนะครับผมอ่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้ขอ นะครับร่วมไว้อาลัยให้กับสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองนะครับนะครับท่านทรงมีพระชนมายุนะครับเก้าสิบหกพรรษานะครับแล้วครองราชย์เจ็ดสิบปีเท่ากับในหลวงของเราในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับแต่ เท่าที่เช็คข้อมูลมานะรู้สึกว่าในหลวงของเราเนี่ยจะครองราชย์เป็นวันมากกว่าอยู่นิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับทั้งสองท่านก็ถือเป็น เป็นเป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกนะครับผมได้ครองราชย์ถึงเจ็ดสิบปีนะครับวันนี้ก็ ร่วมไว้อาลัยด้วยนะเป็นข่าวที่ เป็นดังไปทั่วโลกครับก็เหมือนกับตอนที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราเสด็จสู่สวรรคาลัยนะครับผมก็พระองค์ท่านก็เป็นที่รักของชาวชนชาวอังกฤษนะครับแล้วก็ ชาวคมชาวยุโรปนะครับก็ร่วมไว้อาลัยด้วยนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญวันหนึ่งนะครับผมนะครับก็ นะครับในนามของชมรมพระเครื่อง Siristore ก็ขอร่วมไว้อาลัยกับการเสด็จสู่สวรรค์ เสด็จสวรรคตของเสด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองด้วยนะครับผม นะครับผมโอเคนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาเริ่มกิจกรรมกันเลยแล้วกันเพราะว่าวันนี้ผมก็มีเวลาไม่เยอะมากนะครับผมนะฮะโอเคนะครับ ก่อนเริ่มกิจกรรมนะครับก็ต้องบอกก่อนว่ามีผู้ร่วมกิจกรรมประมาณสามท่านนะครับแต่เข้าใจว่าข้อมูลหายากบางคนก็อาจจะค้นแล้วได้ไม่เยอะก็เลยไม่กล้าส่งมานะเป็นเหตุผลหนึ่งนะแต่ว่าสอบถามกันหลายคนแล้วว่าอยากรู้ราคาเหรียญจริงๆนะครับก็ชมกันก่อนเป็นเหรียญที่สวยนะผมเชื่อว่าเป็นเหรียญที่สวยมากเหรียญหนึ่งแล้วก็ในกลิ่นอายของ ของโบราณนะครับนายช่างโบราณที่ปั้นขึ้นมาเป็นปั้นพิมพ์โดยที่ไม่มีการใช้เทคนิคคอมพิวเตอร์นะครับถือว่าเป็นการแกะมือฝีมือล้วนๆเลยนะครับผมเป็นเหรียญที่สวยงามนะนี่เป็นรุ่นหกร้อยสามสิบเก้าปีนะครับผมนะครับนะครับ นะครับก็เห็นด้วยความ โบราณนะศิลปะแบบโบราณสวยงามดีนะครับยังไม่มีเทคนิคการทำเหรียญที่แบบ นูนสูงมากกว่านี้เป็นเหรียญปั๊มทั่วไปนะครับแต่มีกลิ่นอายแห่งความโบราณแล้วก็ความขลังนะครับของพิธีในเมื่อสมัยก่อนนะครับผม นะฮะอันนี้เป็นรุ่นหกร้อยสามสิบเก้าปีนะครับผมนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นนะครับมหามหาจักรพรรดินะครับเดี๋ยวไปดูข้อมูลกันว่าเจอไหมว่าข้อมูลชื่ออะไรเดี๋ยวไปดูกล่องก็จะรู้นะครับด้านหลังเขียนว่าชนะมารนะเป็นด้านหลังเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับรุ่นหกร้อยสามสิบเก้าปีเป็นหลังยันอกเหลาซึ่งเป็นยันประจำวัดซึ่ง รัชกาลที่ห้าเป็นผู้ประทานให้นะครับผมนะครับ แต่เหรียญของปีสี่ห้านี่จะมีความอ่อนช้อยมากกว่านิดนึงนะครับก็ดูแล้วเป็นศิลปะคนละยุคนะครับเพราะฉะนั้น ก็เทียบไม่ได้ว่าแบบไหนสวยกว่าบางคนอาจจะชอบปีสามเก้าบางคนอาจจะชอบปีสี่ห้านะครับผมเองชอบทั้งสองรุ่นเลยนะครับผมใครชอบทั้งสองรุ่นช่วยกดหนึ่งให้หน่อยละกัน <laughs> นะครับผมนะครับก็เดี๋ยวมารอลุ้นดูว่าแต่ละท่านเนี่ยให้ข้อมูลไปเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมนะครับเนี่ยด้านหลังเป็นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเขียนชนะมารนะครับปีสี่ห้านะครับวัดใหญ่เลยนะครับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมสวัสดีครับพี่สมศักดิ์นะครับผม นะครับ โอเคนะครับก็ไปดูข้อมูลท่านแรกส่งมาก็เป็นนะครับเพื่อให้เกิดความโปร่งใสนะครับก็เอาข้อมูลมาโชว์กันเลยนะนี่เป็นของคุณธเนศนะครับคุณธเนศก็เป็นแฟนประจำของรายการนะครับก็ส่งมาเป็นคนแรกเลยนะครับก็ น่าจะชอบรุ่นนี้นะครับก็เจาะเฉพาะรุ่นนี้มาโดยตรงนะครับผมรุ่นนี้บอกตรงๆว่าแต่ละคนบ่นอุบเลยข้อมูลหายากมากนะครับอย่างคุณธเนศส่งมานะเป็นไฟล์ Word นะครับก็เขียนว่าเหรียญพุทธชินราชนะครับหน้ากากเงินนะครับที่เจอคือเป็นหน้ากากเงินอกเราปีสองห้าสามเก้าคือด้านหลังยันอกเรานั่นเองนะครับผมอนุสรณ์สมโภชพระพุทธชินราชหกร้อยสามสิบเก้าปีนะครับปีสองห้าสามเก้านะครับวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมปีสามเก้านะครับพิธีพุทธภิเษกณวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะครับผมก็เป็น เมื่อก่อนก็จะมีพิธีใหญ่ก็ปลุกเสกต่อหน้าอกพุทธชินราชนะครับผมแต่อันนี้ผมจำไม่ได้ว่า ถ้าเกิดเป็นพิธีมหาจักรพรรดิต้องมีสามวันนะครับไม่เป็นไรครับผมข้อมูลหายากได้มาตรงนี้ก็ถือว่าได้ตัวแบบตัวอย่างเหรียญมาเห็นกล่องมาก็โอเคนะครับถึงแม้ข้อมูลคุณธเนศจะส่งมาคนแรกอาจจะน้อยไปหน่อยแต่ผมก็ให้เครดิตว่าในความตั้งใจความพยายามนะครับนะครับผมคุณคุณธเนศบอกว่าเนื้อที่มีการจัดสร้างนะครับเท่าที่หาได้นะครับกระไหลทองหน้ากากเงิน นะครับทองเหลืองกระไหลทองแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับก็คือเหรียญที่ผมจะมาแจกนั่นเองนะครับเนื้อทองแดงราคาอยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้เป็นคนแรกที่ส่งข้อมูลมาก็คือคุณคุณธเนศนะครับสวัสดีครับคุณวสุวัฒน์นะครับผมนะครับ แต่คุณธเนศเนี่ยข้อดีคือเขามีการ cite หรือการ reference มาให้ว่าที่มาข้อมูลคืออะไรบ้างมีทั้งเว็บนะครับต่างที่โชว์กันให้เห็นในภาพนี้เป็นข้อมูลลิงก์ต่างๆแล้วก็ขอบคุณนะครับในในเวลาตอนที่ผมไปเรียนซัมเมอร์ที่ต่างประเทศนะครับการเขียนข้อมูลแล้วมีการ cite reference ให้กับ แหล่งที่มาเป็นการให้เกียรติกับเครดิตกับเจ้าของข้อมูลนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับก็ นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีนะเรื่องที่ดีอันนี้ก็แนะนำว่าเวลาเราเอาข้อมูลจากไหนมาแล้วก็เป็นประโยชน์กับเราก็ ใส่หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับแบบนี้เลยนะเป็นลิงก์ที่ที่มานะครับก็ขอบคุณมากคุณธเนศสำหรับข้อมูลนะครับนะครับต่อไปนะครับต่อไปเป็นของคุณนะครับวสุวัฒน์นะครับวสุวัฒน์เนี่ยโอ้โหนะครับก็ได้ทั้งสองรุ่นเลยนะครับก็จะมีอารัมภบทยาวหน่อยเกี่ยวกับประวัติของพระพุทธชินราชนะครับผมก็ถือว่านะครับเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมก็เดี๋ยวนะครับเอ่ออันนี้ผมขออนุญาตไม่ต้องอ่านแล้วกันนะเพราะว่าจะยาวนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับประวัติการจัดสร้างพระพุทธชินราชนะครับมีนายช่างกี่ท่านนะครับจัดสร้างเมื่อปีไหนสมโภชครั้งแรกเมื่อปีไหนอะไรพวกนี้นะครับผมราชการไหนเป็นอยู่ในช่วงราชการไหนก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ให้ reference มาคือเข้าใจว่าข้อมูลมันหาได้ไม่เยอะก็เลยเอาประวัติมาร่วมด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความแน่นของข้อมูลนะครับอย่างตอนนั้นคุณวสุวัฒน์นะครับตอนที่ลุ้นกับเกมรุ่นจำปีทองก็ได้ข้อมูลมาเยอะมากจริงๆนะครับก็เป็นหนึ่งท่านที่หาข้อมูลเก่งนะครับแล้วก็ใส่ข้อมูลมานะครับผม อันนี้นะครับผมก็บอกได้ว่าเป็นรุ่นหกร้อยสามสิบเก้าปีนะครับก็เหรียญทองแดงนะครับ เหรียญทองแดงเนี่ยคุณวสุวัฒน์บอกว่านะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมให้ข้อมูลนิดนึงแล้วกันนะครับ คุณวสุวัฒน์นะครับผมตัวเล็กนิดนึงนะครับผมจากหน้าจอนะครับผม คุณวสุวัฒน์บอกว่าความศักดิ์สิทธิ์ของผู้ของผู้ชินราชนะครับผมหลวงพ่อผู้ชินราชหรือหลวงพ่อใหญ่นะครับชาวพิษณุโลกเรียกกันจนติดปากนะครับผมนะครับไล่มาเรื่อยๆเลยนะครับเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับเป็นเนื้อสำริดลงรักน้ำรักปิดทองนะครับผม จุลเอ่อนะครับยืนยันว่าในปีพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้อย หรือจุลศักราช สามหนึ่งเก้า นั่นเองนะครับผมนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้แล้วกันคร่าวๆเดี๋ยวลองหาอ่านกันดูนะครับไม่ยากนะครับผม คุณวสุวัฒน์บอกว่าในเหรียญปีสองห้าสามเก้านี่นะครับผม นะครับ ประกอบพิธีนะครับอันนี้หามาเป็นวันที่สิบหกกันยายนนะครับเป็นรุ่นสมโภชหกร้อยสามสิบเก้าปีนะครับเมื่อกี้คุณธเนศบอกว่าเป็น นะครับผมเป็นยี่สิบแปดพฤษภาคมนะครับก็ตัวนี้อาจจะไม่ตรงกันเล็กน้อยไม่เป็นไรนะครับพระเกจิปลุกเสกหลายรูปนะครับผมขนาดเหรียญสามเซนกว้าง สองจุดห้า เซนนะครับเนื้อทองแดงบอกว่าราคาประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับอันนี้ไม่เป็นไรครับแล้วแล้วแล้วแต่คนที่หามานะครับไม่มีใครผิดใครถูกนะนะครับต่อไปก็จะเป็นรุ่นสองห้าสี่ห้าชื่อรุ่นมหาจักรพรรดินะครับชนะมารนะครับผมหลังพระนเรศวรมหาราชนะครับจังหวัดพิษณุโลกนะครับผม นะครับ สร้างปีสองห้าสี่ห้านะครับนะครับราชการสงครามในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นเหตุการณ์ยิ่งใหญ่สำคัญของชาติไทยนะครับพระองค์กู้อิสรภาพอันนี้ก็เป็นประวัติของสมเด็จพระนเรศวรคร่าวๆนะครับผม นะครับผม อ่านะครับ ว่ารุ่นนี้จัดสร้างปีสองห้าสี่ห้านะปลุกเสกที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่จังหวัดพิษณุโลกนะครับพิธีมหาจักรพรรดิพุทธาภิเษกก็คือมีสามวันนะครับโดยพระเกจิอาจารย์อันนี้เขียนเก้าวันเก้าคืนเลยครับหนึ่งร้อยแปดรูปยิ่งใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นปีสี่ห้านี่ถือว่าพิธีใหญ่กว่านะครับผมนะครับผม นะครับเข้าพิธีพร้อมกับพระพุทธชินราชอินโดจีนย้อนยุค นะครับเช่นกันนะครับผม เก้าวันเก้าคืนนะครับวันที่เก้าถึงสิบเจ็ดมกราคมสองห้าสี่ห้านะครับเหรียญสูงประมาณ สองจุดสี่แปด เซนนะครับ กว้าง สองจุดสี่แปด เซนโทษนะครับความสูง สามจุดห้าสอง เซนติเมตรโอ้โหนี่ละเอียดมากมีหน่วยย่อยมาเลยนะครับราคาโดยประมาณพอๆกัน ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับผมสวัสดีครับคุณอมรสวัสดีครับคุณคุณทัศนะนะครับก็ได้ข้อมูลค่อนข้างละเอียดทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็ไม่รู้ว่าใครถูกใครผิดนะครับเพราะว่าอันนี้ไม่ได้ให้แหล่งข้อมูลมาแต่ถือว่ามีความพยายามตั้งใจนะครับมีทั้งประวัติโดยย่อของพระพุทธชินราชแล้วก็ประวัติโดยย่อของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับก็ถือว่าตั้งใจหาข้อมูลมานะครับก็ขอบคุณมากครับคุณวสุวัฒน์นะครับผม นะครับคุณที่เพิ่งมาคุณอมรกับคุณทัศนะก็ดูแล้วกันครับเพื่อนๆหาข้อมูลมาเก่งมากนะครับบอกตรงๆว่าหายากนะครับถ้าหาง่ายผมคงไม่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมานะครับผมนะฮะ โอเคนะครับสุดคนสุดท้ายนี่เป็นคุณเจบีนคุณเจบีนเนี่ยถือว่าตั้งใจมีบ่นว่าโอ้โหข้อมูลหายากมากครับพี่บิ๊กแต่ว่าไปหารูปมาได้ก็คือก็เป็นรูปก็จะว่า search มาเก็บข้อมูลได้โอ้โหนะฮะเห็นได้เห็นเนื้อเงินลงยาด้วยเห็นไหมครับตั้งใจมากเลยนะครับแล้วก็มีทั้งเนื้ออื่นมีกล่องมาด้วยแล้วมีรมดำพวกนี้ต่างหากนะครับโอ้ถือว่าตั้งใจก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลนะครับเป็น เห็นว่าเลยครับว่าโอ้โหหามาเยอะจริงๆนะครับเดี๋ยวขออ่านนิดนึงแล้วกันของของคุณเจบีนนะคุณเจบีน นะครับคุณเจบีนเนี่ยมีทั้งหมดสามหน้าส่งมาเยอะที่สุดเลยนะครับบอกว่า พระพุทธชินราชหลังอกเรานะครับเนื้อทองแดงครับรุ่นอนุสรณ์สมโภชพุทธชินราชหกร้อยสามสิบเก้าปีปีสองห้าสามเก้านะครับคือถ้าเกิดว่าเราจะดูอายุของพระพุทธชินราชนะครับก็ นะครับพอดีตัวเลขมันจะลงท้ายบวกขึ้นมาจากปี สองพันห้าร้อย นะเพราะฉะนั้น ก็บวกไปอีกหกร้อยได้เลยนะครับอย่างเช่นปีนี้ก็หกร้อย สองพันห้าร้อย หกร้อยโทษนะสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีนี้ครับพุทธชินราชอายุหกร้อยหกสิบห้าปีนะครับไม่ยากอันนั้นพอลงท้ายด้วยสามสิบเก้าก็เป็นหกสามเก้าเลยนะครับอ่านี่มีวัตถุประสงค์ด้วยเพื่อสมทบทุนสร้างอาคารมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณวิทยาลัยจังหวัดพิษณุโลกนะครับเป็นการจัดสร้างมหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับยี่สิบแปดพฤษภาคมอ่าอันนี้ข้อมูลของคุณเจบีนตรงกับข้อมูลของคุณธเนศนะครับผม ประกอบพิธีเมื่อสิบหกกันยายนอ่านะครับแสดงว่าของคุณวสุวัฒน์จะเป็นวันที่ประกอบพิธีนะครับวันนะครับแต่ว่าของคุณธเนศกับคุณเจบีนก็จะเป็นวันที่จัดสร้างคือเริ่มเปิดให้จองนะครับจองเดือนห้ารับเดือนเก้านะครับพิธีปลุกเสกใหญ่นะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกนะครับก็ไม่รู้ว่ากี่วันเหมือนกันไม่เป็นไรนะครับขนาดเหรียญสามเซน กว้าง สองจุดห้า เซนสูงสามเซนกล่องกล่องมีสองแบบด้วยกล่องมีสองแบบนะครับผม อ่านี่อาจจะเป็นกล่องที่เป็นเหรียญแพงกับเหรียญถูกนะครับผม ตอนเนี้ย ก็กล่องลงวันที่สิบเจ็ดกันยายนกับลงวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมนะครับของผมเป็นเหรียญทองแดงก็เลยไม่มีกล่องนะครับผมนะฮะ ตอนนี้เรื่องหาการจัดสร้างก็มีข้อมูลเพิ่มขึ้นมาจากคุณวสุจากคุณธเนศมีแค่สามเนื้อของของคุณเจบีนมีโลหะชุบทองหน้าเงินนะครับแล้วก็มี นะครับเนื้อทองแดงนะครับบอกราคาประมาณ สองร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ บาทในนี้ราคาไม่ตรงกันนะครับผมเนื้อเงินลงยาสีเขียวเงินลงยาสีแดงนะครับผมกระไหลทองทองแดงลมดำสามกษัตริย์นะครับผมในรูปก็จะมีครบเลยนะครับตามที่เขาส่งข้อมูลมานะครับก็ถือว่าข้อมูลอันนี้จะแน่นกับเพื่อนเลยนะขอบคุณคุณเจบินอีกทีนะครับผมต่อมานะครับมีโอ้โหมีต่อด้วยพระสมเด็จด้วยนะครับมีหลายอย่างนะครับพระสมเด็จเนี่ยอนุสรณ์ชินราชนะครับหกร้อยสามสิบเก้าปีนะครับพระสมเด็จนะครับแล้วก็มีคล้ายๆกับ พิมพ์เจ้าพิมพ์เหรียญหล่อพิมพ์เจ้าสัวเหลือกินเหลือใช้ด้วยนะตรงนี้ที่บอกนะครับอ่าตรงกล่องเขียนยี่สิบแปดพฤษภาคมเลยนะครับผมสมเด็จแล้วก็จะมีเป็นรอยองค์เล็กๆด้วยนะครับผมรอยองค์เล็กๆก็นะครับก็คือเมื่อก่อนเนี่ย นะครับเขาก็จะแบบมีรวมปลุกเสกกันหลายๆพิมพ์นะครับบางทีอาจจะแบบ สมมุตินะฮะว่ามีผู้จัดสร้างร่วมเป็นโยมโยมเอ่อผู้จัดสร้างร่วมอุปถัมภ์หลายคนก็เลยมีกล่องหลายแบบนะฮะอันนี้เป็นเป็นข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับบางทีหนึ่งรุ่นบางทีทางวัดเปิดให้มีผู้ร่วมบุญมาจากทำบุญที่วัดก็มาร่วมกันสร้างหลายๆ หลายๆท่านนะครับก็เลยรวมมาก็เลยกล่องก็เลยมีหลายอย่างนะครับผม สวัสดีครับพี่พันธ์นะครับวันนี้ขอบคุณตีน้อยคุณทัศนะนะครับผม มาดูเฉลยดูครับกับเพื่อนๆที่ส่งข้อมูลมาอันนี้ของคุณเจบีนนะครับนะครับ นะครับผม โทษนะครับผมลืมเปิดสไลด์ เปิดสไลด์หน้าที่สองนะครับอ่าขอโทษทีนะครับอันนี้เป็นพระสมเด็จนะแล้วก็มันจะมีเป็นพิมพ์เจ้าสัวเหลือกินเหลือใช้แล้วก็กล่องแดงๆจะเป็นรอยองค์นะอันนี้ของคุณเจบีนส่งข้อมูลเพิ่มเติมมาด้วยนะครับก็ เป็นข้อมูลข้างเคียงนอกเหนือจากเหรียญตรงนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ นะครับส่วนหน้านี้นะครับหน้านี้นะครับคุณเจบีน นะครับก็จะเป็นของรุ่นนะครับผม อันนี้นะครับก็ นะครับคุณเจบีนก็คือหาข้อมูลมาเฉพาะน่าจะเป็นรุ่นนี้ครับผมนะครับปีสองห้าสามเก้าปีสองห้าสี่ห้าไม่ได้ส่งมานะครับก็คือ นะครับก็จะเป็นมีพระมีทั้งพระบูชาด้วยแล้วก็มีเหรียญสมเด็จพระนเรศวรด้วยนะครับปีสามเก้านะครับเมื่อกี้เราเห็นในปีสี่ห้านะครับเหรียญหล่อลาภผลพูนทวีมั่งมีสีสุข นะครับผมนะครับก็เป็นปี สามเก้าเหมือนกันเห็นไหมครับโอ้โหมีหลายพิมพ์มากพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับพระบูชาเหรียญสมเด็จพระนเรศวรนะครับ นะแล้วก็มีพระบูชาด้วยนะครับถือว่าข้อมูล นะครับหลั่นกันไปนะคุณเจบีนก็คือข้อมูลเน้นรุ่นปีสามเก้ามีสามหน้านะครับคุณวสุวัฒน์นะครับจะมีทั้งสองรุ่นคุณธเนศก็มีปีสองห้าสาม สองห้าสามเก้าเช่นกันนะครับทำให้ผมเนี่ยตัดสินลำบากมากเลยว่าใครจะเป็นผู้ที่มีข้อมูลครบที่สุดนะครับคุณวสุวัฒน์ นะครับคุณธเนศก็มีข้อมูลแหล่งมีแหล่งข้อมูลเล็บเออที่เป็นที่มาที่ไปก็ก็ดีครับเป็นข้อดีนะครับคุณเจบีนก็มีสามหน้าวสุวัฒน์ก็มีสองรุ่นนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าทั้งสามคนเนี่ยผมตัดสินให้ได้คะแนนเท่ากันแล้วกันนะครับถือว่าร่วมงานแล้วก็มีข้อมูลแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็จะจับฉลากกันแล้วกันว่าสองในสามจะได้เหรียญไปนะครับผม นะครับสำหรับคุณเจบีนกับคุณ กับคุณธเนศนะครับตั้งใจทำรุ่นปีสองห้าสามเก้าก็เดี๋ยวลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะครับส่วนคุณวสุวัฒน์ทำมาทองสองรุ่นเลยนะครับผม นะฮะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูเหรียญจริงกันอีกทีแล้วกันเพื่อ เพื่อจะได้ตื่นเต้นกันหน่อยนะครับตื่นเต้นกันหน่อยนะโอเคนะครับอันนี้เป็นเหรียญจริงนะครับเหรียญจริงผมก็ มาให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับคราวที่แล้วที่ใครไม่ได้ไปดูตอนพรีวิวนะครับตอนนี้ผมก็ได้ข้อมูลมาแล้วว่าเหรียญอยู่ประมาณตั้งแต่สามร้อยบางอย่างคุณวสวัสดิ์บอกถึง หนึ่งพัน บาทเลยครับอันนี้คงแล้วแต่แต่ผมคิดว่าเหรียญเก่าขนาดนี้ก็อย่างต่ำก็มียี่สิบปีอย่างนี้ปีสี่ห้านะครับก็ผ่านมาแล้วยี่สิบปีผมก็สวยดีนะผมคิดว่าราคาน่าอยู่ไม่ไม่น่าต่ำกว่าห้าร้อยบาทแล้วกันนะประมาณนั้นแล้วกันนะครับถือว่าแบ่งกันใช้มีไม่กี่เหรียญจริงๆนะครับนะครับ อันนี้ก็เห็นบอกราคาพอๆกันนะครับแต่จริงๆแล้วเหรียญรุ่นนี้นะครับถือว่าเก่ากว่าหกปีนะครับเก่าหกปีเป็นปีสามเก้าที่เป็นปีกาญจนาภิเษกนะครับกาญจนาภิเษก เอ๊ะนะครับวันนี้เกิดอาการกระตุกเล็กน้อยนะครับผม ไม่ <laughs> รู้เกิดจากอะไรนะครับเดี๋ยวผม เอ๊ะ ไม่รู้ frame rate ตกเพราะอะไรนะครับขอโทษทีนะครับ กระตุกนิดนึงกระตุกนิดนึงนะครับแหมมาตอนชมเหรียญพอดีเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมลองดูว่าผมต้องปิดแอปอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าเดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ ซี พี ยู กำลังกินขึ้นมาเยอะมากเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเนี่ยด้านหลังเหรียญของปีสามเก้าก็จะเป็นยันอกเรา นะครับ ส่วนปีสี่ห้าก็จะเป็น สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเดี๋ยวผมพยายามจะ movement น้อยลงนะครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ นะฮะโอเคนะครับก็ถือว่าสวยงามทั้งสองเหรียญแล้วกันนะเป็นเหรียญที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนกันเลยนะครับก็ขอบคุณคุณเจบีนนะครับคุณวสุวัฒน์แล้วก็คุณธเนศนะครับที่ส่งข้อมูลมาร่วมสนุกกันให้เพื่อนๆได้ทราบกัน นะครับผมก็ผมขออนุญาตหมุนรางวัลแล้วกันนะครับผมจำทำข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันว่าท่านใดจะได้นะครับท่านใดจะได้ นะครับอันนี้เดี๋ยวขอซูมหน่อยนะครับอ่านะครับอันนี้กิจกรรมค้นหาข้อมูลเหรียญพุทธชินราชนะครับมีทั้งหมดสามท่านคุณเจบีนคุณธเนศและก็คุณวสุวัฒน์นะครับผมเหรียญแรกเลยแล้วกันเหรียญแรกเลยขอเอาเป็นปีสองห้าสามเก้าก่อนแล้วกันนะเพราะว่าทั้งสองท่านเนี่ย ทำรุ่นนี้มานะครับจะได้มีโอกาสได้รุ่นนี้มากกว่าถ้าเกิดจับเหรียญสองเดี๋ยวไม่มีโอกาสได้นะครับ ขอหมุน เหรียญนี้ก่อนแล้วกันนะว่าใครจะได้ไปนะครับทั้งหมดสามท่านนะขอให้โชคดีนะครับขอให้โชคดีนะเตรียมพร้อมนะครับสาม สอง หนึ่ง นะครับเหรียญแรกเลยนะครับปีสามเก้านะปีสามเก้า คุณธเนศโอ้โหคุณธเนศนี่ถือว่า มาแรงมากส่งคนแรกเลยนะครับนะครับส่งคนแรกผมให้ส่งทาง inbox เพราะจะได้กันก่อนก๊อปปี้ข้อมูลกันนะคุณธเนศก็ได้พระสมยังตั้งใจเลยนะครับผมนะครับโอเคคุณธเนศได้ไปคนแรกยินดีนะครับคุณธเนศนะครับผมนะครับยินดีด้วยนะครับต่อไปนะครับต่อไปนะครับจะเอาชื่อคุณธเนศออกนะครับผม จะเหลือแค่คุณวสุวัฒน์กับคุณเจบีนนะครับว่าใครจะได้ไปนะใครจะได้ไปนะครับจะเป็นเหรียญสองห้าสี่ห้าอันนี้คุณเจบีนไม่ได้ทำข้อมูลมาไม่เป็นไรนะครับก็ลุ้นไปพร้อมกับคุณวสุวัฒน์เลยแล้วกันนะครับโอ้โหเหลือแค่สองท่านเองนะครับลุ้นกันมากๆเลยขอบคุณมากนะครับที่ทำให้รายการสนุกขึ้นนะครับผมเองยังหาข้อมูลไม่เจอเลยแล้วก็งานนี้ไม่ได้หาด้วยนะครับปล่อยให้ทั้งสามท่านนะครับหลายๆท่านเชื่อว่ามีหลายๆท่านนะครับแต่อยากเล่นกิจกรรมนี้แต่ว่าบอกได้เลยว่าข้อมูลหายากก็เลยคิดว่าไม่กล้าส่งมาไม่เป็นไรครับผมใครที่อยากได้ก็เดี๋ยวรอบูชาเหรียญแล้วกันเดี๋ยวผมตั้งราคาพิเศษให้แล้วกันเนาะนะครับสำหรับแฟนๆรายการนะครับผมโอเคนะครับเหรียญปีสี่ห้านะครับสี่ห้านะครับหลังสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับมหาจักรพรรดิชนะมารนะครับผม นะครับเตรียมพร้อมนะครับผมสาม สอง หนึ่ง โอ้โห คุณวสุวัฒน์นั่นเองนะโอ้โหยินดีด้วยนะคุณสุวัฒน์นะครับทำมาทั้งสองรุ่นนะครับเป็นคนเดียวที่หาข้อมูลได้ทั้งสองรุ่นถึงแม้จะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ก็มีประวัติของสมเด็จพระนเรศวรแล้วก็ผู้ชินราชสอดแทรกมาให้ด้วยนะครับยินดีด้วยนะครับคุณวสุวัฒน์นั่นเองคุณวสุวัฒน์นะครับผมนะครับโอเคนะครับก็ถือว่าทั้งสองท่านได้ไปนะครับได้ไปนะครับสวัสดีครับอาจารย์เอกนะครับอาจารย์เอกนะช่วงนี้อาจารย์มีไลฟ์สดด้วยนะครับผมเข้าไปดูอยู่เหมือนกันแต่ดูไม่จบนะครับ <laughs> คุณธเนศกับคุณวสุวัฒน์นะครับคุณธเนศได้เป็นปีสามเก้านะครับตามที่ส่งข้อมูลมานะครับส่วนคุณวสุวัฒน์ก็ได้เป็นปีสี่ห้านะครับดีทั้งสองเหรียญเลยนะครับเดี๋ยวท่านใดที่ดูแล้วชมแล้วอยากจะได้ เหรียญนี้นะเดี๋ยวผมเปิดให้บูชาแล้วกันแต่มีไม่เยอะนะถ้าเกิดใครสนใจต้องรีบหน่อยแล้วกันนะครับเหรียญสวยจริงๆนะครับบอกตามเลยว่าสองรุ่นนี้พิธีดีนะครับปลุกเสกวัดใหญ่นะครับอายุนะครับอายุยี่สิบปีกับเท่าไหร่ครับกับยี่สิบหกปีนะครับหายากแล้วเหรียญปั๊มเอกลักษณ์มากๆเลยทั้งสองรุ่นนี้ นะครับผมโอเคนะครับ ก็ถือว่าได้ไปทั้งสองท่านเลยนะสองท่านเลย นะครับผม โอเคนะครับวันนี้อาจจะมีมาเร็วนิดนึงนะมาเร็วนิดนึงคุณอุกฤษบอกยินดีด้วยนะครับผมนะครับโอ้นะครับเดี๋ยวใครสนใจก็ลองบูชาได้นะครับผมนะครับ อ่านะครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับวันนี้เป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับอนาคตก็จะหากิจกรรมแบบนี้มาให้อีกนะครับผมเองกำลังเตรียมธีมจะทำ TikTok อยู่เนี่ยแต่ว่ากำลังปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอยู่ยังไม่ได้เริ่มสักทีเลยนะครับพยายามจะหา มุกที่มันไปได้นะบางคนแบบ เห็นใส่เพลงกันโอ้บางทีแบบมันก็มันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ว่าบางทีเพลงที่มากับ TikTok แล้วเป็นเพลงกระแสมันจะได้ยอดวิวสูงนะครับเดี๋ยวขอคิดมุกอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็วันที่เก้าเดือนเก้านะครับมีโปรโมชั่นพระ วิรคณปติองค์สูงยี่สิบสี่นิ้วนะครับแถมองค์สูง สี่จุดห้า นิ้วนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน แถม หนึ่งพันแปดร้อย นะครับใครสนใจก็ได้วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็ ผมต่อให้จนถึงสิ้นเดือนนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ มีมีให้มีหาเบอร์ที่มีมีเลขเก้าอยู่นะครับทั้งองค์ใหญ่และองค์เล็กใครมาก่อนก็จะได้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าใครสนใจนะวันนี้เพิ่งโพสต์ไปนะครับในวันนี้ขอบคุณที่ติดตามกันกับรายการพระดีๆแจกฟรีๆนะครับ อาทิตย์นี้นะครับเอ่อเนื่องจากสมเด็จพระเอลิซาเบธนะครับเสด็จสู่ สวรรคาลัยเสด็จสวรรคตเพราะฉะนั้นไม่มีบอลเตะนะผมอาจจะต้องจัดไลฟ์สดเป็นวันพรุ่งนี้หรือวันอาทิตย์นะครับจะเป็นจตุคามรามเทพยังไงอย่าลืมติดตามกันแล้วกันเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในการพระดีๆแจกฟรีๆนะครับไม่พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์มาแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ